พูดถึงเทปนี้นะครับ ชื่อเทปหล่ออย่างเสือ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่า จากที่ผมเคยเขียนหนังสือนะครับ ในคอลัมน์รถนิยมล้ำลึกใน Speed Magazine ก็เคยเขียนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ตอนนั้นอธิบายเรื่องของรถ Jaguar เอ็กซ์ เจ ซิก นะครับ ที่อยู่ในเมืองไทยที่หลักๆที่คุณควรจะรู้ใน สาม ซีรีส์ทั้งซีรีส์หนึ่ง ซีรีส์สอง ซีรีส์สาม และครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ มีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมพี่ๆที่บ้านสินเจริญนะครับ แล้วก็ เห็นเจ้าเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็มีโปรเจกต์ของพี่บอมนะครับ พี่ใหญ่บ้านสินเจริญว่าอยากทำเจ้าคันนี้ขึ้นมา ให้มันดู สีสันที่มันแปลก แล้วก็ ปรับปรุงในส่วนที่มันยังมีการสึกหรอ แล้วก็มีส่วนที่มันยังใช้งานไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับ ก็มีโอกาสได้เข้าไปที่เยี่ยมที่บ้านนี้ครั้งหนึ่ง แล้วเป็นโอกาสอันดีด้วย ในการทำเจ้าเสือน้อยจากัวของเราคันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ความหลังของผมกับมันก็มีนะครับ ก็คือเมื่อสมัยเมื่อประมาณ เกือบสิบปีก่อน ตอนนั้นผมก็เคยเล่นมาหนึ่งคัน ตอนนั้นทำเป็น จากัว เอ็กซ์ เจ ซิก ซีรีส์สาม นะครับ ก็ตอนนั้น เนื่องจากด้วยความบ้าบิ่นของเราในยุคนั้น ยังเป็นคนหนุ่มไฟแรง หรือว่าอะไรต่างๆ แล้วรักชอบงานคัสตอม ในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง ผมก็เลยจัดการ modify เปลี่ยนแปลงเจ้า เอ็กซ์ เจ ซิก ของผม ในยุคนั้นก็คือเปลี่ยนจาก สี่ ประตูเป็น สอง ประตู โดยใช้เทคนิคการยืดตัดต่อประตู แล้วก็หาแบบ pattern จากในหนังสือต่างประเทศ เอามาวัดขนาด แล้วก็มีการ modify เปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่าง กลับกลายเป็น Jaguar Sport เอ็กซ์ เจ Sport ซึ่งตอนนั้นก็ถือได้ว่าเป็นเป็นงานที่ masterpiece ของผมงานหนึ่งเลย ตอนนั้น ถึงตอนนี้มีโอกาสได้ทำเจ้านี่อีกครั้งไม่ว่าจะในมุมไหน ผมดีใจเสมอครับสำหรับหล่ออย่างเสือ วันนี้เรามีท้องเรื่องใหม่นำเสนอครับ เพราะว่าเราอยู่กันที่นี่ครับ พี่ที่รักผมทั้งสามคน มีเรื่องราวอะไรดีๆเกี่ยวกับรถคลาสสิกอีก เดี๋ยวต้องตามไปดูด้านในของที่บ้านว่า จะมีรถอะไรให้เราเอากลับไปทำเป็นเซอร์ไพรส์สวยๆ คันนี้นะครับที่เห็นอ่าจะเป็น Daimler นะครับซีรีส์สามนะครับจากจริงๆแล้วจากัวกับ Daimler เนี่ยก็คืออ่าเป็นแบรนด์เดียวกัน แต่ว่า Daimler จะขายในเยอรมันนะครับ แล้วก็จากัวจะอยู่ในอังกฤษครับ ตัวนี้ซีรีส์ซีรีส์สามสวยๆตามมาดู ดูจากสภาพภายนงภายในอะไรต่างๆ ก็มีความเสียหายให้ได้เห็นอยู่นะครับ แต่ปัญหาหลักที่บอกมาบอกมาตอนนี้คือในเรื่องของการขับขี่เนี่ย มันมีกลิ่นน้ำมันเข้ามาในรถค่อนข้างรุนแรง เดี๋ยวต้องขออนุญาตนำรถกลับไปที่สตูดีกว่า ไปเช็คดูกันว่า จะสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง แล้วก็มันจะมีการ modify อะไรที่มันออกมาได้ มันน่าจะมีอารมณ์สีสันที่มันเจ็บกว่านี้ครับ เดี๋ยวเราต้องทำกัน จะมีจุดที่พี่บองเขาบอกเนี่ยครับ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันร้อนลูกตรงเนี้ยมันร้อน
นี่ใช่ไหมครับพ่อ
ไม่ใช่สิไม่ใช่มันมันเวลานั่งขับเนี่ยลูก
อ๋อ
เวลานั่งขับมามันร้อนตรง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 รู้สึกตรงตรงนั้นอ่ะที่วางเท้ามา
อ๋อครับ น่าจะมีรูรั่วครับ
อือฮึอือฮึ
ก็กลิ่นความร้อนในห้องเครื่องห้องเดี๋ยวต้องเปิดดูแล้วคุณแล้วก็จะมีพวกรอยแตกเนี่ยที่พี่ตอนนี้มันมีเทคเทคนิคใหม่พี่ ซึ่งทำในราคาถูก เดี๋ยวรื้อไม้พวกนี้ออกมาแล้วก็ใช้เทคนิคยิงฟิล์มเป็นบอล
อืม
มันจะเหมือนแคมรี่ตัวใหม่แหละ
แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกแอร์เพราะว่ามันเหมือนก็ไม่พอนะ
กำลังอะครับพ่อ
มันไม่ มัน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 ไม่เย็นเหมือนรถญี่ปุ่น
อ๋อ เดี๋ยวต้องต้องแว็กน้ำยาล้างตู้ล้างอะไรหมด
หรือว่าติดเป็นแอร์บ้านดีครับหมอโดมครับ
ก็ดีครับอ่าตอนนี้ประมาณสองตัน
ครับ
ข้างในเย็นเป็นหิมะเลยพี่
หมื่นแปด บี ที ยู อะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
เนี่ย
ทีนี้สีสันเนี่ยพี่บอมพี่บอมพี่บอมก็อยากแบบ
ฮะ
สีเขาบอกว่าเนี่ยมันไม่โดนเขา
อืมจริงสีออกเปลือกมังคุดมันรู้สึกว่ามันไม่ทำให้รถมันแบบสว่างไบรท์นะมันน่าจะแบบ
ใช่ครับ คือคือถ้าเทาต้อง
อย่างนี้
ต้องเป็นบลอนด์ไปเลย
อ่าฮะ
มาตัดหลังคาดำ
บลอนเงาไปเลยอะไรอย่างนี้นะ
แต่ทีนี้จะจะคิดสีแผลงๆให้ให้พี่บอมครับ
อืม
เป็นเป็นเหลืองมัสตาร์ด
อืม
เป็น เขาเรียกว่า เป็นสไตล์อังกฤษ
ครับ
ที่คนอังกฤษเขาขับกันยุคนั้น
แต่หมอคันนี้นะเหมาะพ่อมากเลย
พ่อชอบไหมครับ
โอ้โห
ขับสนุกไหมครับ
ไอ้คันนี้คันเล็กเนี่ยที่หมอทำ
ฮะ
อ๋อ
มาเนี่ยนะ
อ่ะฮะ
ยินนี้
พ่อขับไปนะ มันมีมีมีคนจีนสองคนเขานั่งแม่มันมาเคาะประตู ถามบอกอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไอ้บ้า
เดี๋ยว
<laughs> วัย
ตั้ง
อ๋อ
ตั้งตั้งวันนั้นเลยเลยไม่กล้าใจเลยแม่ก็ไม่กล้านั่งด้วยเขาบอกพ่ออย่า
รุ่น
อ๋อ
ไปอายมันว่างั้นมันเป็นวัยรุ่นเกินไป
เออเท่มันเท่ว่ามันเท่
เท่เท่ครับ
แต่นี่แจ๋วจริง
ใช่
อันนี้อันนี้จริงๆแล้วเป็นเป็นเป็นตัวสั้นนะพี่รู้ป่ะ
นั่ง
เหรอครับ
ใช่ครับมันแบ่งสองซีรีส์ถ้าตัวยาวมันจะขยับมาแบบนี้ ตรงนี้มันจะโค้งลงนี่
อืม
นี่ไฟทั้งนี้เนาะ
ใช่ครับต้องขุดสีออกมา
หมอโดมดูแล้วจะทำอะไรให้คันนี้บ้างครับ
ผมว่ามันต้องมีการแปลงโฉม
ครับ
ต้องตอบโจทย์กับพี่บอมด้วยเพราะว่าหนึ่งพี่บอมไม่อยากให้ให้ปรับไปอะไรเพราะเขาเป็นคนชอบเบาะกำมะหยี่
อืม ชอบเดิมๆของเขา
ชอบเบาะกำมะหยี่
อ๋อเขาชอบกำมะหยี่อย่างนี้ของของเดิมมันต้องเป็นยังไงหมอโดม
เขาบอกว่า ต้อง จริงๆของเดิมมีสองเวอร์ชันมีทั้งกำมะหยี่ทั้งหนัง
ครับ อืมครับ
แต่ข้อดีของกำมะหยี่คือ เวลาแดดร้อนๆหรือว่าอะไรนั่งแล้วมันจะ
มันไม่ร้อนก้น
มันไม่ร้อนแต่ข้อเสียคือมันอมฝุ่น
อืม อืมครับ
อืมอืมอืม
ทีนี้เดี๋ยวก็ดูว่าถ้าเบาะมันเป็นสีน้ำเงินโทนนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถทำสีรถจากข้างนอกให้มันกลับไปรับข้างในยังไง
อืม อ่าอย่างที่หมอโดมเอ่อเป็นไอเดียแรกเมื่อกี้อาจจะเป็นเหลืองมัสตาร์ดที่ตอนนี้ที่อังกฤษเขานิยมกัน
จะเป็นโจทย์ เหลืองมัสตาร์ด อ๋อมันเป็นวินเทจที่นู่นอ่ะ
เหรอฮะ
แล้วเมืองไทยไม่ค่อยมีใครกล้าทำ
เฮ้ยดีนะ
เป็นเหลืองมัสตาร์ดตัด
ผมว่าดีนะเอออยากอยากเห็นอย่างนั้นเหมือนกันฮะ
ทีนี้โจทย์พี่บอมพี่บอมใหม่อันนึงคืออยากได้สีแดงมารูนที่เป็นเป็นแดงช้ำๆปนเข้าไปในนี้
อ๋อ
เราก็เลยต้องมาคิดว่าเอ้ยตอนนี้เห็นละอ่าสีพรมกับ
อ่าอ่าฮะ
ตัวข้างในมันจะมีสีแดงเดี๋ยวเรา
ครับ
อืม
ลองดูว่า ลองใช้กราฟิกตอนนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่กราฟิกลองตัดขึ้นแล้วก็ให้
อ๋อ
ให้พี่เขาเลือก
มา match สีกันเลยครับ
ใช่ให้มัน match สีกันแล้วก็ให้เลือกหน้าหน้าจอเลย
อืม
ดีกว่า
โอ้งั้นเดี๋ยวฝากฝาก
ได้ครับเดี๋ยวกลับไปไป
ฝากหมอโดมบอกพี่บอมเลยฮะ
ไปแปลงโฉมให้แล้วก็จะมีเดี๋ยวจะมีลูกเล่นที่ล้อ
อืม
ให้มันมีความเงาให้มันมี depth แบบ step ออกมาอย่างนี้
ประการสำคัญก็
โอ้นี่
ผมเคยเอาล้อชุดอย่างเงี้ยให้พี่ปั่นไป
เหรอครับ
ตอนรถรถของพี่ปั่น
อืม
ประการสำคัญก็คนขับนี่อาจจะหนุ่มขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นไปได้ไหม
อ่า ได้ครับ
โอ้ยเดี๋ยว
ให้ดูเท่ครับพ่อ
หมอโดมเขา
เดี๋ยวไปแปลงโฉมให้
โมมาใหม่พ่อจัดการเลยซิ่งโลดจริงๆเลยนี่แสดงว่าบอกว่าเอาจริงนะ
คุย คุยกันมา
ขับดีขับดี
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ครับ
ผมส่งแบบส่งอะไรให้พี่ ช่วยมาเอาไปหน่อยเถอะ ช่วยพี่ทีเถอะ แล้วก็พยายามเดี๋ยวหาลูกเล่นแปลกๆใส่เข้าไป
โอ้โหโอเค
เดี๋ยวไปดูตอนกลับมาพี่ว่า
ขอบคุณครับหมอโดมครับอันนี้ before เดี๋ยวรอ after นะ
before เดี๋ยวรอ after
โอเค
ขอบคุณมากครับคุณต้อย
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพ่อ
ขอบคุณหมอโดมครับนี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขา ทำให้รถของบ้านเสรีหลายคันนี่กลายเป็นรถที่สวยเท่แล้วใช้ดี
ในการเสวนาพูดคุยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเราก็ได้ความสนุกสนานครื้นเครงจาก ทุกคนในบ้านหลังนี้อบอุ่นเช่นเคยแล้วก็แวะไปดูรถลาที่เคยทำไปสองศูนย์สองมินิหรือว่าอะไรต่างๆเพลินๆเลยพี่บอยเดี๋ยววันนี้ต้องลาเอานี่กลับไปสตูก่อนนะพี่เจอกันครับพี่บอย
ขอบคุณมากครับ จะรอชมโฉมใหม่นะครับ
ได้ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขี่ก็ feel ยังเหมือนเช่นเคยครับ เหมือนที่เคยเคย อันนี้จากสภาพช่วงล่างหรือว่าอะไรต่างๆยังโอเคอยู่ นะครับ ที่จะมีไม่สวยก็คือสภาพภายนอก แล้วก็สภาพภายในบางชิ้นบางอัน ที่เห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับไปที่สตูดิโอของเราดีกว่า ไปทำการปรับโฉมเปลี่ยนแปลงมันให้กลับมาเฟี้ยวสมใจ ในการเดินทางมาสักพักนึงนะครับ ตอนนี้เราเห็นผลละ ที่พี่เขาบอกว่ามันมีกลิ่นอะไรบางอย่างเข้ามาในรถ ตอนนี้สายตาผมเริ่มชัดเจนละ เริ่มมีน้ำตา มีอะไรออก เริ่มแสบตา ได้เดาน่าจะเป็นกลิ่นน้ำมัน หรือไม่ก็เป็นไอเสีย ของรถที่ย้อนเข้ามานะครับ โอ้โห มึงไปไหนมา เมื่อวานไม่ไป ฮะ อกหักแล้วเรา
อะไร
ฮะ
อะไร
เร็ว นี่ ออกก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ดูฟิลด้านข้างก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้ช่างภาพเราทำกราฟิก ส่งมาให้พี่บอมเขาดูว่า จะเปลี่ยนสี ว่าเทียบว่าถ้าเป็นเหลืองตัดดำ อ่ารถจะดูเข้าไหมหรือว่าเหลืองตัดแดงมารูนเข้าไหม แล้วมีโจทย์ยังไงถ้าจะไม่เปลี่ยนเบาะให้เบาะมันรับกับสีรถ
นี่คือ
หรือว่าจะเป็นบลอนด์ตัดดำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราไปเทียบดูนะ
เอามาทำอะไรมั่งเนี่ยทำสีใหม่เหรอ
หืม สีใหม่ นี่ต้องบอกว่าเดี๋ยวส่งไปทำอีกที่หนึ่ง โปรเจกต์งานเรายาว ถ่ายรูปกัน ใจดี เป็นทาง คุยกับเจ้าของอู่ก่อน กินไหม